แล้ว ขอให้ส่วนผู้อำนวยการสำนักงานศาสนาแห่งชาตินะ จากนั้นก็จะเป็นพิธีทุกท่านไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเข้าถวายเฉพาะสำนักงานศาสนาแห่งชาติ ในส่วนของท่านในช่วงนี้อย่าเพิ่งนะเพราะมีพิธีต่อเนื่อง อันนี้มนต์พระสงฆ์ทั้งหมดนะครับตามมัธยาสบัตินี้ก็อาราธนาพระสงฆ์ทรงประมาณสัก20 รูปขึ้นสู่อาสนะโดยลำดับนะครับ รูปที่หนึ่งพระธรรมสิริเวทีที่ปรึกษาเจ้าภาค12วัดสังเวชนิจาราม2พระธรรมรัชโมรีวัดบพิตรพิมุข3พระเทพพระโสภณวัดราชบุรณะ4พระเทพสิทธิโกศลวัดพระพาชัย5พระเทพวิยากรวัดหัวลำโพง6พระเทพวิสุทธิโมลีวัดจักรวรรดิราชาวาส7พระราชรัตนสุธีวัดชนะสงคราม9พระราชพัฒโนดมวัดยาง8พระราชพัฒโนดมวัดยาง9พระสุธีธรรมาภรณ์วัดมหาสุทธาราม10พระโสภณธรรมวาทีวัดบางนานอกกับ10รูปนั่งแถวหน้า รูปที่11ถึง20นั่งแถวหลังนะครับอีกด้านหลังอีก10รูป11พระวิมลรัตนาภรณ์วัดสะเกษ12พระครูนิเทศสารกิจวัดเกาะแก้วเวรุวัน13พระครูศรีวุฒิกรวัดท่าเพียง14พระครูวิพัฒธรรมคุณวัดจระเข้หิน ที่เหลืออย่าเพิ่งเข้าถวายสักการะนะขอพระมหาเถระที่ท่านจะกลับก่อนนะในส่วนที่เจริญพรคาถา ที่เหลือขอความกรุณาอยู่ก่อนเพราะว่าพิธียังไม่เสร็จนะพิธียังไม่เสร็จครับ15พระครูโกวิทกิติสารวัดโนนมัน16พระครูศรีสิทธิการวัดแก่นอกนนทบุรี17พระครูอดุลธรรมานุวัฒน์วัดไผ่เงินโชตนาราม18พระครูประโชติบุญญาภรณ์วัดถ้ำดาวเขาแก้ว19พระครูวรนายกธรรมาวุฒิ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระนารายณ์มหาราช นครราชสีมา20พระครูประหลัดกิติวัฒน์ วัดวีระโชติธรรมารามที่เป็นพระสงฆ์20รูปรับทักษิณานุปทาน ในส่วนพระสงฆ์นะครับในช่วงนี้ทุกท่านได้นั่งก่อนนะพิธียังไม่เริ่มครับได้ถวายความเคารพ อย่าลุกขึ้นนะพิธียังไม่เสร็จนะขอให้นั่งก่อนครับเพราะว่ายังไม่ให้เขาถวายสักการะนะ ยังไม่ถวายสักการะยกเว้นพระสงฆ์ที่เจริญพรคาถา นะครับเป็นนำขอความกรุณาพิธียังไม่เสร็จนะจะมีพิธี ทักษิณานุปทานอยู่ พิธียังไม่เรียบร้อยนะยังไม่เสร็จบริบูรณ์นะครับได้ขอความกรุณาได้นั่งอยู่ก่อนนะครับ ข้างหน้าว่างขยับไปนั่งได้อีกประมาณ20ท่านนะเก้าอี้ด้านซ้ายว่างขยับไปอีกประมาณ20ท่าน เพื่อพระสงฆ์20รูป พร้อมแล้วนะครับเจ้าพนักงาน จะได้ราชผู้สยงเพื่อจะได้ทอด ผ้าไตรนะครับทั้ง20รูปโดยลำดับ เจ้าหน้าที่เทียบไทยธรรมนะครับถวายไทยธรรมแล้วก็ราชผู้สยงทอดผ้าไตร เทียบไทยธรรมแด่พระสงฆ์ข้างหน้า10ข้างหลัง10นะครับ20รูปนะครับ ในวันนี้เป็นวันที่20พระเดชพระคุณได้รับพระบัญชา ในวันที่10แล้วก็มติมหาเถรสมาคมวันที่20สิงหาคม ก็ได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก นั่นหมายความว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อเทียบไทยธรรมพร้อมแล้วท่านเจ้าคุณพระพรหมเวทีจะได้จุด เครื่อง สักการะ อดีตเจ้าวาดนะครับซึ่งมีพระเดชพระคุณพระสุทธาธิบดีสวัยทิตวีรามาเถระ จากนั้นถวายไทยธรรมแล้วก็ราชผู้สยง ขอความกรุณาทุกท่านได้งดการเข้าถวายสักการะครับจะเป็นพิธีสำคัญ ขอความกรุณาท่านได้นั่งดูก่อนนะ หลวงพ่อไม่ไปไหนนะวันนี้ จะประทับอยู่ตรงนี้จนถึงตีหนึ่งนะเข้าถวายสักการะได้ต่อเนื่อง ดังนั้นขอความกรุณาอย่าเพิ่ง เข้าในตอนนี้เพราะพิธีสำคัญยังไม่เสร็จบริบูรณ์นะครับ ขอให้พระเดชพระคุณได้บำเพ็ญกุศลให้ครบถ้วนก่อน เราจึงจะเข้าถวายสักการะโดยให้พระเป็นลำดับแรกแล้วเราค่อยเข้า ธรรมเนียมของคนโบราณว่าสุดท้ายสบายที่สุด บัดนี้พร้อมแล้วนะครับพระเดชพระคุณ พระพรหมเวทีจะได้ จุดธูปเทียนนะครับหลวงพ่อพระพรหมเวที จุดธูปเทียนสักการะ อดีตเจ้าวาดมีพระเดชพระคุณ พระวิสุทธาธิบดีสวัยทิตวีระมาเถระจากนั้น จะได้กราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง20 รูปนะครับ เมื่อพระเดชพระคุณได้ จุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ประทับที่อาสนะ จากนั้นเราทุกท่านจะได้เข้าถวาย ไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง20 รูปโดยลำดับ จุดธูปเทียนสักการะอธิษฐานที่บรรจุอยู่ในโกศ เบื้องหน้ารูปเหมือน หลวงพ่อพระสุธาธิบดีสวัยทิตวีรมาเถระ จากนั้นก็กลับเรียนเชิญ20 ท่านที่นั่งอยู่แถวหน้านะครับมีท่าน ร้อยตำรวจตรีเกียงศักดิ์โลหะการะและท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะที่นั่งอยู่ ได้เข้าถวาย ไทยธรรมโดยลำดับ ก็กลับเรียนเชิญครับร้อยตำรวจตรีเกียงไกรโลหะการะ